หลวงปู่ชอบเล่าเรื่องพญานาคให้หลวงปู่บุญพินฟัง เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่บุญพินนำน้ำล้างหน้าและยาสีฟันถวายหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบได้ถามว่าเมื่อคืนท่านได้นิมิตอะไรไหม หลวงปู่บุญพินกราบเรียนว่ากระผมไม่ได้นิมิตอะไรเลยขอรับ กระผมเหมือนคนตาบอดนี่เอง หลวงปู่ชอบจึงพูดว่า เมื่อคืนนี้ได้นิมิตเห็นพญานาคสองผัวเมีย ลำตัวเท่าต้นมะพร้าว หัวพญานาคมาพาดที่ก้อนหินในถ้ำนี้ ส่วนหางอยู่ที่แม่น้ำโขงตัวใหญ่มาก หลวงปู่บุญพินเลยถามหลวงปู่ชอบว่า หัวของพญานาคเหมือนที่เขาเขียนในรูปไหมขอรับ หลวงปู่ชอบตอบ ก็เหมือนในรูปนั่นแหละ หลวงปู่บุญพินถามว่าแล้วเขาขึ้นมาทำไมขอรับ หลวงปู่ชอบตอบ พญานาคขึ้นมากราบหลวงปู่เพราะมีศรัทธาเลื่อมใส ได้เทศนาศีลห้าให้พญานาคฟัง จากนั้นหลวงปู่ชอบได้ถามพญานาคว่า ในใต้บาดาลมีแสงอาทิตย์ไหม พญานาคตอบ ในใต้บาดาลไม่มีแสงอาทิตย์ มีแต่แสงแก้ว สว่างไสวตลอดทั้งกลางวันกลางคืน พอหลวงปู่ถามเสร็จ พญานาคก็กราบลา เวลาพญานาคจะไปไม่เหมือนกับงู ค่อยๆถอยออก ไหลลงแม่น้ำโขงแล้วหายไปเลย พอคืนต่อมาพญานาคได้ขึ้นมาหาหลวงปู่ชอบอีก ท่านได้เล่าให้หลวงปู่บุญพินฟังว่า เมื่อคืนพญานาคขึ้นมาเหมือนคืนก่อน แต่คืนนี้เขาแปลงกายเป็นมนุษย์ผู้ชายกับหญิง แต่งตัวเหมือนพระราชา ผู้ชายใช้ผ้าแดงคาดหัวขึ้นมากราบหลวงปู่ หลวงปู่ชอบถามว่า พวกท่านมาจากไหน ผัวเมียตอบ เมื่อคืนก่อนยังมากราบหลวงปู่เลย แล้วคืนนี้ทำไมพวกท่านเป็นมนุษย์มา พญานาคตอบ กระผมเป็นพญานาคมีอิทธิฤทธิ์ สามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ หลวงปู่ชอบถาม สาเหตุที่ท่านเป็นพญานาคอาศัยอยู่ในใต้บาดาลนี้ เพราะอะไร พญานาคตอบ เมื่อชาติก่อนกระผมมีบ้านอยู่ใกล้ถ้ำนี้ แล้วถ้ำนี้ก็เป็นวัด ได้นำจอบเสียนเอาจอบ เอามีดของวัดไปใช้ ไม่ได้ส่งคืน ถือว่าเป็นของเจ้าของ พอตายไปกรรมนั้นเลยให้ผลมาเกิดเป็นพญานาค ใช้กรรมที่ก่อไว้ใต้บาดาล ใต้แม่น้ำโขงนี้ ต่อจากนั้น หลวงปู่ชอบได้เทศนาอบรมให้รักษาศีลให้ตั้งอยู่ในธรรม พอหลวงปู่ชอบเทศนาเสร็จ พญานาคก็กราบทูลลาหลวงปู่กลับไป